ตามนโยบายของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางกนกวรรณ วิลาวัลย์ ในการขับเคลื่อนกศน.สู่กศน.ว้าว ด้านยกระดับกศน.เป็นกศน.ต้นแบบ ห้า ดี Premium ในการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพ เป็นประโยชน์ต่อการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย นำรูปแบบการบริหารจัดการมาประยุกต์ใช้ให้เกิดผลเชิงประจักษ์ ประชาชนเกิดการเรียนรู้ต่อชีวิต สำนักงานกศน.จึงได้กำหนดแนวทางการดำเนินงานเพื่อเป็นต้นแบบในการพัฒนากศน.ตำบล ออกเป็น ห้า ด้าน อย่างมีศักยภาพและเหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ กศน.ตำบลแม่วะ สังกัดกศน.อำเภอเถิน สำนักงานกศน.จังหวัดลำปาง เดิมชื่อ ศูนย์การเรียนชุมชนตำบลแม่วะ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ ครั้งแรกตั้งอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่วะ ได้ย้ายสถานที่ใช้อาคารของอสม บ้านแม่วะแหลง ตำบลแม่วะ อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง หลังจากนั้นได้รับการสนับสนุนและอนุเคราะห์อาคารสถานที่จากกำนันตำบลแม่วะ ใช้เป็นสำนักงานของกศน.ตำบลแม่วะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และได้งบประมาณในการสร้างกศน.ตำบล จากสำนักงานกศน.ทำการเปิดอาคารกศน.ตำบลแม่วะ ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบัน กศน.ตำบลแม่วะ ขอนำเสนอผลการดำเนินงานทั้ง ห้า ด้าน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher นางณภัชภา ขุมเพชร ครูกศน.ตำบลแม่วะ มีแผนงานโครงการที่สอดคล้องตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย จากการสำรวจความต้องการ และเข้าร่วมเวทีประชาคมในชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ตั้งแต่การวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การให้คำปรึกษา การช่วยเหลือผู้เรียน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการเรียนรู้ มีการบันทึกหลังการสอน การทำวิจัยในชั้นเรียนจากปัญหาที่พบ มีการติดตามผู้เรียนและรายงานผลการจัดกิจกรรม ให้กับผู้บริหาร หน่วยงานต้นสังกัดทางไลน์ แฟนเพจ ระบบข้อมูลสารสนเทศ ดี เอ็ม ไอ เอส และรูปแบบเอกสาร ครูกศน.ตำบลแม่วะ ได้รับการอบรมพัฒนาตามแผนงานโครงการและงานที่ได้รับมอบหมาย มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ศึกษาค้นคว้าข้อมูล จัดทำนวัตกรรมเพื่อความก้าวหน้าทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ จัดหาสื่อที่ทันสมัย มีความพร้อมในการส่งเสริมการเรียนรู้ และมีสื่อที่ทันสมัยสามารถใช้เทคโนโลยีได้เป็นอย่างดี เช่น การทำห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom การทำแบบทดสอบ Google Form การใช้ คิว อาร์ Code หนังสือเรียน และสื่อ Pop-up เป็นต้น มีเทคนิควิธีการทักษะกระบวนการในการถ่ายทอดความรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้เรียน และประชาชนให้มีความรู้และเข้าใจในการส่งเสริมการเรียนรู้ในทุกกิจกรรม ผู้เรียนมี Username และ Password ในการใช้สื่อการเรียนการสอนผ่านรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา อี ที วี มีการส่งเสริมผู้เรียนด้านความสามารถ คิดวิเคราะห์ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่น ส่งเสริมกระบวนการคิดเป็น ส่งเสริมการเรียนรู้ทางด้าน ไอ ซี ที การเรียนรู้ด้วยกระบวนการโครงงาน ส่งผลต่อการจัดการศึกษาของผู้เรียนกศน.ตำบลแม่วะ ในการเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คิดเป็นร้อยละแปดสิบ ร้อยละการเข้าสอบปลายภาค ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสี่หนึ่ง มีการประเมินคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมและคุณลักษณะที่ดีของสถานศึกษา ผ่านในระดับดีร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสองสี่ และส่งผลให้ผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานตามเกณฑ์ของผู้คาดว่าจะจบ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คิดเป็นร้อยละร้อย แสดงถึงผู้เรียนกศน.ตำบลแม่วะ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตรงตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ การศึกษาต่อเนื่องและการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นไปตามแผนการจัดกิจกรรม โครงการ มีแบบอย่างที่ดีในการจัดกิจกรรม และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และการประกอบอาชีพคือ นางสุมาลีเกียหลน ได้นำผลการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในเรื่องการทำปุ๋ยหมัก การเลี้ยงปลานิลในบ่อดิน ไปขยายผลในครอบครัวและชุมชน จนสามารถเป็นรายได้เสริม และสามารถเป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ต่อให้กับคนในชุมชน ได้เกิดการเรียนรู้มากขึ้น นางข่าย แก้วแสนสาย เป็นวิทยากรการทอผ้าขาวม้า และจัดกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชนบ้านท่าช้างตำบลแม่วะอำเภอเถิน ให้กับประชาชนในบ้านหนังสือชุมชน นางทอนอ่อน สุยะลังกา และนางชราพร คำพิระแปง เป็นอาสาสมัครรักการอ่านส่งเสริมการอ่านหนังสือ และหมุนเวียนหนังสือในบ้านหนังสือชุมชน ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In สถานที่กศน.ตำบลแม่วะ มีความเหมาะสมในการใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ และให้บริการด้านการศึกษาแก่ประชาชน และมีสื่อประเภทต่างๆของกศน.ตำบล กศน.ตำบลแม่วะ จัดปรับปรุงพัฒนาสภาพแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอกให้มีความสะอาดตา ปลอดภัย มีชีวิตชีวา มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักห้าสอเป็นที่สะดุดตาของผู้มาใช้บริการ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของชุมชน มีผู้ใช้บริการอย่างต่อเนื่อง มีจุดเช็คอินที่น่าสนใจและเอื้อต่อการให้บริการผู้เรียนและประชาชน มีมุมการเรียนรู้ สี่ศูนย์การเรียนรู้สำหรับผู้รับบริการ และมีข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน ดังนี้ ข้อมูลด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อมูลภูมิปัญญาและแหล่งเรียนรู้ ข้อมูลบุคลากรกศน.ตำบล ข้อมูลคณะกรรมการกศน.ตำบลแม่วะ ข้อมูลอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน และข้อมูลสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ คิว อาร์ Code มีการแสดงเอกลักษณ์สถานศึกษาพอเพียง และอัตลักษณ์ คุณธรรมนำวิชาพัฒนาตน ของกศน.ตำบลแม่วะ ตามบริบทของพื้นที่อย่างชัดเจน และเป็นแนวทางสู่การนำไปปฏิบัติของผู้เรียน ส่งผลให้ได้รับความพึงพอใจของผู้รับบริการอยู่ในระดับดีมาก กศน.ตำบลแม่วะ มีจำนวนผู้รับบริการเพิ่มขึ้นในการใช้บริการด้านสถานที่ การให้บริการอินเทอร์เน็ต สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย และการจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ จากหน่วยงานเดียวกันและหน่วยงานอื่นในพื้นที่ เช่น กลุ่มอสม การใช้สถานที่ของหมู่บ้าน และเงินกองทุนหมู่บ้าน เป็นต้น ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity กศน.ตำบลแม่วะ ได้ดำเนินกิจกรรมโครงการครบทุกกิจกรรมตามแผนงานโครงการ ตามคำรับรองในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส และแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และแล้วเสร็จตามระยะเวลาที่กำหนด จัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการ รองรับความเปลี่ยนแปลงในทุกมิติ เช่น การเรียนรู้ระบบออนไลน์ Google Classroom Google Site Google Form และระบบลำปาง Only Online เป็นต้น มีภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมของกศน.ตำบลแม่วะ มีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียนผู้รับบริการ ในแต่ละกิจกรรม ในแต่ละพื้นที่ จัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งผลเชิงประจักษ์โดดเด่นดังนี้ ระดับจังหวัด เกียรติบัตรการประกวดผลิตภัณฑ์พรีเมียม สำนักงานกศน.จังหวัดลำปาง โดยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ผลิตภัณฑ์ผ้าขาวม้า ระดับอำเภอ เกียรติบัตรบุคลากรดีเด่น ของกศน.อำเภอเถิน ด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ เกียรติบัตรเป็นครูกศน.ตำบลดีเด่น ของกศน.อำเภอเถิน ร้อยละการเข้าสอบปลายภาค ในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูงสุดร้อยละร้อย ส่งผลให้กลุ่มเป้าหมาย ผู้รับบริการที่เข้าร่วมกิจกรรม มีทักษะการเรียนรู้ สามารถคิด แก้ปัญหา และวางแผนการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม ผู้รับบริการที่เข้าร่วมกิจกรรมมีคุณภาพชีวิตที่ดี เช่น กลุ่มทอผ้าบ้านท่าช้าง ตำบลแม่วะ อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง ในกิจกรรมการฝึกอบรมอาชีพ หลักสูตร ช่างออกแบบผลิตภัณฑ์ผ้าทอ และการทำผ้าขาวม้า ที่ถือว่าเป็น Best Practice ผลงานที่โดดเด่นของกศน.ตำบลแม่วะ ได้เข้าไปจัดและส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จนประสบความสำเร็จ ผู้ผ่านการอบรมเป็นผู้มีความรู้ ความเข้าใจ และเกิดทักษะในการประกอบอาชีพ สามารถนำความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพได้ สามารถจัดเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ที่กศน.ตำบลแม่วะเข้าไปส่งเสริม ให้เกิดเป็นการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับชุมชน และเป็นสินค้าพรีเมียมที่ได้รับการคัดเลือกจากกศน.อำเภอเถิน เพื่อส่งเข้าประกวดผลิตภัณฑ์พรีเมียมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่ายร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership ครูกศน.ตำบลแม่วะ มีการประสานงานและเข้าร่วมประชุม จัดทำแผนร่วมกับภาคีเครือข่าย และคณะกรรมการกศน.ตำบล โดยมีการจัดทำทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ให้เป็นปัจจุบัน มีอาสาสมัครกศน.มีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน มีคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตย มีคณะกรรมการสถานศึกษากศน.ตำบลแม่วะ และมีคณะกรรมการองค์กรนักศึกษา ที่ร่วมส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ในพื้นที่อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ กศน.ตำบลแม่วะ ได้ร่วมจัดทำบันทึกข้อตกลง และความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตในพื้นที่ตำบลแม่วะ โดยการมีส่วนร่วมในการวางแผน การจัดกิจกรรม การนิเทศติดตาม และการนำผลการดำเนินงานมาพัฒนาหรือปรับปรุงให้เอื้อต่อกลุ่มเป้าหมาย โดยได้รับการนิเทศติดตาม จากคณะกรรมการนิเทศภายใน คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการนิเทศภายในชุมชน เช่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชน และอบต.แม่วะ เป็นต้น จากการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย กศน.ตำบลแม่วะ โดยองค์การบริหารส่วนตำบลแม่วะ ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณในการจัดหาสื่อการเรียนรู้ วัสดุอุปกรณ์ให้แก่กศน.ตำบลแม่วะ ทุกปีงบประมาณ งบละ หนึ่งหมื่น บาท และทางกศน.อำเภอเถิน ได้มอบประกาศนียบัตรให้แก่คณะกรรมการสถานศึกษา และภาคีเครือข่ายด้านการมีส่วนร่วมในการจัดการส่งเสริมการศึกษานอกระบบ ของกศน.ตำบลแม่วะได้แก่ นางสุมาลีเกียหลน ด้านที่ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลแม่วะ ได้ดำเนินการโดยครูกศน.ตำบล ผู้เรียน และชุมชน ร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน ทำให้รู้สภาพปัญหาและความต้องการในการพัฒนาให้ไปสู่เป้าหมายที่ต้องการ เป็นองค์ความรู้ในการต่อยอดความรู้ให้เกิดการพัฒนาของหลักสูตรช่างออกแบบผลิตภัณฑ์ทอผ้า และการทำผ้าขาวม้า เป็นการเพิ่มศักยภาพของผู้เรียนในการนำเทคโนโลยีมาใช้ในด้านการตลาด เป็นช่องทางการจำหน่ายให้กลุ่ม โดยผู้เรียนนำความรู้เรื่องของเทคโนโลยี ช่องทางการสร้างรายได้การค้าออนไลน์ มาเป็นนวัตกรรมที่กลุ่มมีความต้องการในการเรียนรู้ กศน.ตำบลแม่วะ จึงร่วมกับภาคีเครือข่าย ร่วมกันคิดค้นและประยุกต์หลักการทำงาน ให้เกิดการพึ่งพาอย่างพอเพียงเพื่อการแก้ปัญหาการตลาดของการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าขาวม้า อีกทั้งยังได้นำช่องทางการสร้างรายได้ โดยใช้เทคโนโลยีการตลาด การค้าออนไลน์ เฟซบุ๊ก แฟนเพจ สร้างเป็นนวัตกรรมอาชีพ การออกแบบผ้าทอและผ้าขาวม้า ที่สามารถพัฒนาตนเอง ได้สามารถสร้างรายได้อย่างยั่งยืน เผยแพร่ผ่านช่องทาง คิว อาร์ Code พร้อมกับมีการประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ กศน.ตำบลแม่วะ อำเภอเถิน กลุ่ม โอ โอ ซี ซี กศน.ตำบลแม่วะ และ Facebook แฟนเพจ ผลิตภัณฑ์ทอลาย นอกจากนี้ กลุ่มมีการจัดทำการนำเสนอผ่าน YouTube เรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์การออกแบบผ้าทอ ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านท่าช้าง ให้เป็นที่น่าสนใจในช่องทางออนไลน์ และเป็นฐานการเรียนรู้ของกศน.ตำบลแม่วะ ในการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาและประชาชน ซึ่งผลจากการศึกษาการนำเทคโนโลยีทางการตลาดในการจำหน่าย ในการสร้างรายได้ ผลปรากฏว่าสามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้น และเป็นช่องทางการขายที่เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้จำนวนมาก ในเวลารวดเร็ว ทำให้ลูกค้าเลือกซื้อสินค้าได้ง่าย มีความสะดวกสบายมากขึ้นอีกด้วย